เพื่อนที่ยังลังเลหรือกำลังตัดสินใจว่าแบบอยากจะมาลงทุนดีไหมอะไรเงี้ยหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่อะครับที่จะลงเรียน
ค่ะ ก็ จริงๆถ้า
คอร์ส RERI เนี่ยครับ
โอ๊ยคุ้มเรามีสถาปนิกส่วนตัวค่ะถามได้ตลอดเวลาโคตรคุ้มแล้วแค่นี้คือความรู้พี่ใหญ่พยายามแบบเอาองค์รวมเกี่ยวกับความรู้เรื่องการก่อสร้างมาให้เราทั้งหมดจุดที่ควรระวังแม้กระทั่งเรื่องการเลือกบ้านรายละเอียดการถ่ายรูปทุกอย่างคือพี่ใหญ่ให้เยอะมากแล้วคือกุ้งมองว่าแบบถ้าเรามีปัญหาอะไรอะแบบพี่ใหญ่ตอบตลอดเลยนะต่อให้กุ้งจะไม่ค่อยถามนะแต่ว่าน้องๆอะ
<laughs> อ่า
ถามตลอดกุ้งอ่านตลอดเลยนะอ๋อพี่ใหญ่สเก็ตแบบให้ทำแบบนี้แบบนี้เออฟังก์ชันแบบนี้ดีเอาอาบน้ำไปข้างในนะทำหน้าตาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืม
คุ้มมากคุ้มมากแน่นอนค่ะแล้วก็คือแบบสิ่งสำคัญคือเหมือนเราจะทำ renovate บ้านสักหลังบางครั้งอะถ้าเราไม่มั่นใจแบบนี้ค่ะการแบบมีที่ปรึกษาดีๆแล้วก็เราได้มีความรู้ของเราได้เข้าไปเรียนรู้ในคลาสกุ้งว่าเราไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากค่ะไม่ใช่แค่ว่าบ้านลูกค้าตัวบ้านของเราเองหรือการที่เราจะทำในอนาคตอันนี้ก็มีประโยชน์ทั้งหมดเลยอืมค่ะ
อืม พี่ว่าจุดแรกที่มันสำคัญคือจุดเริ่มต้นอะนะของคนที่แบบเป็นมือใหม่จริงๆอะถ้าคุณผ่านคำว่ามือใหม่ไปได้แล้วคุณมีทักษะมีประสบ่การณ์พี่ว่าคือคุณสามารถบินเดี่ยวได้อะเออจุดผ่านจุดนั้นไปแล้วอะมันสบายแล้วอะแต่ว่าจุดแรกเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณจะไปต่อหรือคุณจะหยุดคุณจะท้ออะไรเนี้ยนะถ้าคุณแบบฉายเดี่ยวโดยที่ไม่มีที่ปรึกษาหรือไม่มีใครให้กำลังใจเห็นงานของเพื่อนๆเห็นแรงบันดาลใจหรือว่าร่วมทางไปด้วยกันอะไรเงี้ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
ใช เออ กล้าๆกลัวๆ
เห็นปัญหาของเพื่อนๆเออบางทีเฮ้ยหนักกว่าของเราอีกนะเออเขาก็ยังผ่านไปได้เขาก็มีวิธีแก้หรือมีทางออกที่ดีอย่างเงี้ยพี่ว่าถ้ามีเพื่อนร่วมทางเยอะๆเนี่ยมันจะสนุกไปด้วยแล้วก็แบบไม่กลัวที่จะเจอปัญหาอืม
ค่ะ ใช่ นั่นแหละค่ะก็เรียนกับพี่ใหญ่ได้ประโยชน์เยอะมากค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบจอยแบบกล้ากล้าที่จะทำกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆมันไม่ได้มีอะไรผิดหรอกอย่างมากก็แค่ทาสีใหม่อย่างมากก็แค่ปรับใหม่
อ่า <laughs> เห็นไหม
กล้าที่จะทำกล้าใช่ค่ะกล้าที่จะแบบว่าใส่ไอเดียลงไปกล้าที่จะแบบทำจุดขายของตัวเองกล้าที่จะทำจริงๆนะคะไม่อยากให้แบบว่าคิดเยอะทำไอ้นั่นก็กลัวไอ้นี่ก็กลัวคือมันต้องอยู่ที่เราอะตัดสินใจทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละค่ะ
มองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก อืม ครับ มองเป็นเรื่องสนุกเนาะใช่ไหมครับ
อือฮึ ใช่สนุกทำบ้านนี่สนุกมากปลูกต้นไม้นี่สนุก
อ่าเห็นไหม อ่า คือพี่ว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอะนะเออได้ลองแบบว่าได้ใส่ไอ่เดียได้อะไรเงี้ยครับครับ
ใช คือมันไม่เหมือนบ้านมือหนึ่งนะที่มันเป็นบล็อกหน้าตาแบบเดียวกันการที่เราเจอบ้านใหม่ในทำเลใหม่ในพื้นที่ใหม่เนี่ยมันแบบมันเหมือนเป็นการที่แบบเราได้ใส่ไอเดียเลยนะว่าไปถึงปุ๊บเฮ้ยหลังเนี้ยเราจะทำให้สวยได้ยังไง
ท้าทาย แก้ปัญหายังไง
เราจะแก้ปัญหายังไงภาพลักษณ์หน้าตาของบ้านมันจะเป็นยังไงฟังก์ชันมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดพวกเนี้ยมันเป็นจุดที่สนุกในงานอือ
อืม โอเคครับ อาใช่ใช่ฮะมี inner มากเลยน้องกุ้ง <laughs> ในทุกๆวันนะครับ
<chuckles> สนุกสนุกว่าชอบ
อืมเห็นไหม
ซื้อต้นไม้เองทุกต้นอะไรอย่างเงี้ยสนุกเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็มีความรู้สึกว่าแบบตอนที่เราได้คุยกับลูกค้าแบบเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยเราทำแบบเนี้ยเราคิดแบบเนี้ยเราทำแบบเนี้ยเราอยากให้คุณได้สิ่งนี้ไปอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความตั้งใจมันเป็น
อากลายแบบ อืมใครจะเป็นผู้โชคดีอะไรประมาณเนี้ยนะรอลุ้นหน้าตาของลูกค้าเป็นใครอาครับ
ใช่ ใช่เป็นความ enjoy อะสนุกสนุกในงานสนุกในสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาเยอะอยู่แล้วให้มันอยู่ฝั่งนั้นไปก่อนตอนนี้ฉันกำลังสนุกกับงานอยู่ก็โอเคอะไรอย่างเ
อาครับ อืม ใช่ๆ ปัญหาให้ช่างแก้ไปความสนุกอยู่ที่เรา
ใช่ <chuckles>
เลือกที่จะอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับใครที่สนใจนะครับคอร์ส
ใช่
RERI หรือคอร์ส Renovate บ้านเป็นเหตุเงินล้านสามารถทักเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะครับ Renovate ใหญ่หรือพิมพ์คำว่า
ค่ะ
RERI ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆสำหรับนักเรียนเก่าด้วยนะครับน้องกุ้งเดี๋ยวพี่จะมีอะไรมาเพิ่มให้ขึ้น
ใจด
มากขึ้นอีกเดี๋ยว
ี มีตลอดเลยแบบมีคลาสแถมตลอดเลยคุ้มคุ้ม
ในปีหน้า นักเรียนบอกร้องขอชีวิตแล้วพอแล้วพอแล้วของเก่ายังเรียนไม่ทันเลยเยอะมาก
<chuckles> ใช่ค่ะพี่ใหญ่แบบตั้งใจให้มากเลยแล้วก็แบบอะไรที่มองว่าเอ้ยเหมือนผ่านไปปุ๊บเอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะก็แบบมาเพิ่มให้น้องๆอย่างเงี้ยคัดถ่ายรูปคัดหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอ๋อมีให้อีกแล้วเพิ่มอีกแล้วมีอันนี้แถมอีกแล้วโบนัสอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าคุ้มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีปัญหาอะไรปรึกษาได้ตลอดในบางเรื่องอะมุมมองของคนที่ทำงานดีไซน์มาเยอะหรือสถาปนิกอะช่วยเราได้เยอะนะคะเราเป็นมุมมองของคนที่แบบเหมือนทำงานอะแต่ว่าบางครั้งอะอ๋อเออเราทำแบบนี้นี่แก้อย่างนี้ก็ได้นี่ทำแบบนี้ก็ได้นี่อะไรเงี้ย
อืม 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 ครับ แค่แบบนิดเดียว ก็จบแล้วนะ
ใช่
คือพี่อ่ะไอสิ่งที่พี่แนะนำอ่ะพี่พยายามหาทางออกที่มันสามารถทำงานง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ใช่ว่าเอ้ยการแก้ปัญหาทุกอย่างมันต้องใช้เงินเยอะหรือยุ่งยากหรืออะไรเงี้ยเราพยายามจะหาทางออกให้แล้วก็เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับจุดตรงนี้แล้วหรือเหมาะสมแล้วอะไรเงี้ยนะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องกุ้งมากเลยนะครับที่เสียสละเวลานะเพราะว่าเป็นคนที่ยุ่งมากในระดับหนึ่งอะมีธุรกิจหลายอย่างมากเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ <chuckles>
นะครับแต่ว่าน้องกุ้งก็ยังมาให้ความรู้หรือให้ประสบการณ์ทักษะดีๆแชร์ความรู้ดีๆนะครับทริคดีๆไอเดียดีๆแล้วก็เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆมือใหม่หลายๆคนหรือว่าใครที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยากนะในเรื่องของการจะขยายพอร์ตหรือวิธีการจัดการหรือว่าทำงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันหรือว่าทำไปหลายๆหลังพร้อมๆกันเนี่ยนะครับใครที่ท้อแท้หรือมีความกังวลใจก็ดูน้องกุ้งเป็นตัวอย่างได้เลยนะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขามี mindset ยังไงแล้วก็มีแนวคิดยังไงในการที่สร้างพอร์ตแบบหลังใหญ่ขึ้นหรือว่าแนวคิดในการทำงานนั่นเองครับหวังว่าวันนี้ทุกคนที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้คงได้สาระความรู้ดีๆเป็นประโยชน์ไว้สำหรับปรับพัฒนาตัวเองนะแล้วก็โตต่อแบบก้าวกระโดดเหมือนกับน้องกุ้งคนนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องกุ้งมากเลยแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่
ค่ะ
เราได้มีเวลาดีๆมาร่วมมาแชร์กันเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณน้องกุ้งครับ